สวัสดีค่ะ แม่เหน่งช่อง poommanee baandin เรียนรู้แล้วลงมือทำบ้านดินไม่ยาก ไม่ง่ายจนเกินไป โอกาสดีๆมาถึงแล้วค่ะ เชิญเข้าร่วมกิจกรรม สร้างบ้านดินค่ะ เรียนรู้การทำบ้านดินเต็มรูปแบบค่ะ สร้างแรงบันดาลใจมีกลุ่มคอยพูดคุยปรึกษา เรียนรู้ปรับเปลี่ยนปรับใช้ค่ะ ค้นหาความต้องการค่ะ เดี๋ยวเกิดทักษะตามมาค่ะ ค่ะ จากดินสู่บ้าน ผลงาน Mr.Clayman ค่ะ อันนี้จัด Workshops ที่ไร่ Clayman farm แหล่งเรียนรู้พึ่งพาตนเอง ชุมชนบ้านคลองนอก ตำบลมิตรภาพ อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา กิจกรรมเรียนรู้การทำบ้านดิน 18-20 ธันวาคม 63 ท่านจะได้เรียนรู้การทำบ้านดินกับนายช่างผู้ชำนาญงานโดยตรงเลยค่ะ Mr.Clayman เจ้าของไร่ค่ะ ในหลากหลายรูปแบบค่ะ แล้วก็หลากหลายเทคนิคที่จะแบ่งปัน ก็คือได้มีประสบการณ์ในการทำบ้านดินมา10 กว่าปีค่ะ ท่านใดที่ต้องการเข้าเรียนรู้นะคะ ติดต่อเบอร์ 081 074 9179 081 042 248 ลงทะเบียนเรียนก่อนเริ่มกิจกรรม1อาทิตย์นะคะ หรือโทรสำรองที่นั่งไว้ก่อนก็ได้นะคะ ค่าใช้จ่ายค่ะ 3,000 บาทต่อ1ท่าน ถ้าท่านมาเป็นครอบครัวค่ะ เอาเด็กๆมาด้วยก็สามารถเข้าเรียนฟรีได้ด้วยนะคะ ค่ะ การสร้างบ้านดินค่ะ ก็จะมีหลายๆอย่างที่ต้องเรียนรู้ก็อย่างแม่เน่งบอกไปแล้วว่าง่ายไหมยากไหมนะคะ อันนี้อยู่ที่เราศึกษาค้นคว้าค่ะ นอกจากว่าเราจะศึกษาในทางอินเทอร์เน็ตทางอะไรนะคะ ถ้ามีโอกาสค่ะแม่เน่งอยากให้มาลองเรียนรู้โดยการภาคปฏิบัติค่ะ เพราะว่าภาคปฏิบัตินี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะเข้าถึงได้มากขึ้นค่ะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เราก็จะได้รู้เทคนิคหลายๆอย่างที่เราอยากรู้จดนะคะ list รายการเลยค่ะ อยากรู้เรื่องอะไรบ้างเกี่ยวกับบ้านดินนะคะ ก็ไปเรียนรู้ แม่เน่งคิดว่าถ้าไปเรียนแล้วได้เก็บมาใช้แน่นอนค่ะ ก็คือได้เป็นประสบการณ์ที่ดีๆค่ะ การเรียนรู้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ บางคนก็จะเรียนที่นู่นแล้วที่นั่นแล้วแต่การสอนแต่ละที่ก็ไม่เหมือนกันนะคะ การถ่ายทอดก็ไม่เหมือนกันค่ะ การเรียนรู้ในอย่างน้อยเราได้แน่ค่ะ ไม่มีเสียค่ะ ถ้าเกิดมีโอกาสหรือว่าก็การเรียนรู้ก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าเกิด พร้อมที่จะลงทุนนะคะ แม่หนึ่งเชิญชวนนะคะ กิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมดีๆค่ะ เราจะสร้างบ้านดินได้ก็ เราก็ต้องมีพื้นฐานนะคะ บ้านดินก็คือมันต้องอะไรประกอบหลายๆอย่างนะคะ วิธีการเทคนิคเล็กๆน้อยๆบางทีมองข้ามไม่ได้เลยค่ะ บ้านดินก็จริงๆด้วยอิฐดินดิบด้วยดินนะคะเขาแข็งแรงอยู่แล้ว แต่เราจะใช้เขายังไง ให้เขาเกิดประโยชน์กับเราสูงสุดมากที่สุดค่ะ ค่ะ แล้วเราจะมีทักษะในการที่จะมาทำ เพื่อบ้านของเรานะคะเนี่ยค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของ Mr.Clayman นะคะ บ้านก็จะสวยค่ะ แม่เน่งก็จะอวยหน่อยค่ะ เพราะว่า ฝีมือเขาดีค่ะ แม่เน่งก็ชื่นชมนะคะ เอามาแบ่งปันให้พวกเราค่ะ ถ้าพวกเรามีโอกาสก็หยิบยื่นโอกาสนี้ให้กับพวกเราค่ะ ส่งต่อค่ะ ส่งต่อเพื่อเราจะได้ไปสานฝันบ้านของเราค่ะ อยากได้ขนาดไหนไอเดียยังไงนี้เขามีสอนหมดนะคะในนั้นนะคะ การเทสดินทำดินสรุปแล้วค่ะ ก็คือ การสร้างบ้านดินนะคะ ถ้าเรามีเวลาเรียนรู้นะคะ เราก็จะร่ำรวยจินตนาการนะคะ เราก็สามารถที่จะวางแผน ได้ วางแผนโครงสร้างยังไงออกแบบยังไง ชั้นเดียวหรือสองชั้น หลังคาแบบไหน หรือแม้กระทั่งว่าเราไม่ลงมือทำเอง การลงมือทำสร้างบ้านดินเองนี่ค่ะ ก็คือประหยัด 30-40% นะคะ จะถูกกว่าแน่นอน อันนี้เป็นสูตรสำเร็จอยู่แล้วค่ะ ก็ ถ้าเราเรียนรู้ก็ หรือว่าถ้าเราไม่จ้างเราไม่เรียนไม่ทำเองนะคะ เราก็จ้างค่ะ จ้างเราก็ได้รู้ค่ะ ได้สื่อสารกับผู้รับเหมารู้เรื่องค่ะ ว่าเราจะทำยังไงไปทิศทางไหน ข้อดีบ้านดินมีหลายข้อ ข้อจำกัดมีไม่กี่ข้อ ข้อเสียทุกข้อแก้ได้ ค่ะ เรียนรู้ให้สนุกนะคะ สร้างเครือข่ายไว้ปรึกษาลงมือทำค่ะ ทำแล้วจะติดใจค่ะ บ้านดินค่ะ อยู่ดินอยู่ดีค่ะ ค่ะ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เป็นกำลังใจให้แม่เหน่งด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ